ครับก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายครับวันนี้ ประกอบแหวนลูกสูบizuzu 4H F1 นะครับ ครับ 4H F1 ฮะ ตัวนี้เราเปลี่ยนปลอกไปนะครับเป็น liner ฮะ 4H เบอร์ standard นะครับ ครับ นี่จะเป็นปลอกเก่า ครับคราวนี้เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนนะครับเดี๋ยวเราจะเรียงแหวนใส่กัน อันนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งของ แหวนน้ำมันนะฮะรอยต่อปากแหวน น้ำมันแล้วก็อันนี้แหวนอัดตัวที่2และอันนี้ก็คือตำแหน่งแหวนอัดตัวที่1อันนี้ใส่ ตรงกันข้ามนะครับ มันจะมีใส่ตรงกันข้ามก็ ถ้าจะคิดเป็นครึ่งวงกลมก็คือ180องศา ถ้าจะใส่อีกแบบหนึ่งก็ ตัวนี้เป็นรุ่น3แหวนนะฮะ3แหวน ครับรอยต่อปากแหวนก็คือตรงนี้แหละฮะตำแหน่ง อันนี้คือแหวนอัดตัวที่1ถ้าตัวที่2ก็รอยต่อก็จะอยู่ฝั่งนี้ ครับ แล้วแหวนน้ำมันก็คือตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็น แหวนน้ำมันที่เป็นสปริงลานนะครับจะใส่ตรงกันข้ามฮะอันนี้ก็คือรอยต่อ ปากแหวนที่เป็นสปริงลาน จะอยู่นี่ ส่วนสปริงน้ำมัน ตัวนอกแหวนสปริงน้ำมันตัวนอกก็อยู่ตรงนี้ ครับ